คุณรู้ไหมว่าประกันตลอดชีพมีประโยชน์อยู่ สี่ ข้อที่ควรรู้นะคะ ประกันตลอดชีพนะคะเป็นประกันที่เน้นความคุ้มครองชีวิตยาวๆเลยนะคะ จนถึงอายุ เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้า ปีนั่นเองนะคะ ก็แล้วแต่ละแบบของบริษัทนะคะ ที่เขาจะกำหนดเงื่อนไขออกมานั่นเองนะคะ ประกันตลอดชีพนะคะเป็นประกันความเสี่ยงนะคะ ที่เราไม่ควรมองข้ามกันเลยนะคะ เรามาดูนะคะว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งก็คือว่าเบี้ยประกันไม่แพงนั่นเองนะคะ เพราะว่าหลายคนนะคะเวลาที่ซื้อประกันนะคะ ชอบเปรียบเทียบเบี้ยแล้วก็ทุนประกันนะคะ ถึงความถูกแพงนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่านำมาเปรียบเทียบกับประกันตลอดชีพนะคะ ก็จะถึงระยะเวลาความคุ้มครองแล้วก็เบี้ยประกันที่จ่ายไปนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะคะสองก็คือว่าส่งต่อมรดกให้กับลูกหลานได้นะคะ เพราะว่ามันเน้นความคุ้มครองไปจนถึงอายุ เก้าสิบ เก้าสิบเก้า ปีใช่ไหมคะ และก็มีระยะเวลาในการชำระเบี้ยที่แน่นอนชัดเจนนั่นเองค่ะ เช่น ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเราเกิดเสียชีวิตไปนะคะ บริษัทนะคะ เขาก็จะจ่ายทุนประกันตามที่เราทำไว้ให้กับครอบครัวนั่นเองนะคะ สามก็คือว่าเพิ่มประโยชน์นะคะในการทำประกันสุขภาพนะคะ เป็นการการันตีได้เลยนะคะว่าถ้าเราทำประกันตลอดชีพนะคะ แล้วก็พ่วงด้วยสัญญาพิเศษก็คือประกันสุขภาพนั่นเองนะคะ ก็คือจะการันตีความคุ้มครองเรื่องสุขภาพของเรานะคะ ไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า เก้าสิบ ปีนะคะ ตามสัญญาประกันตลอดชีพที่เราได้ทำไว้นั่นเองนะคะ ข้อที่สี่ก็คือว่าช่วยลดหย่อนภาษีของเราได้ หนึ่งแสน บาททีเดียวเลยนะคะ เพราะว่ามีระยะเวลาคุ้มครองนะคะ เกิน สิบ ปีขึ้นไปนั่นเองนะคะ เห็นไหมนะคะว่าประกันตลอดชีพนะคะ มีประโยชน์ สี่ ข้อที่ควรรู้ค่ะ